อ่ะทักทายก่อนวันนี้เรามาจาก part ซีรีส์ซีรีส์เรื่องอะไรลูก
เรื่องเดือนหลงเดือนครับ
แต่ละคนเป็นใครยังไงบ้างแนะนำลูก
มารับบทเป็นมารับบทเป็นอาโจค่ะ
เอ่อเรียวทาโร่นะครับ รับบทเป็นก้องครับ
ครับเฮนรี่ครับรับบทเป็นเจดครับ
ผมสุพรครับ รับบทเป็นซันตันครับ
ซีรีส์เรื่องนี้เป็นแนวไหน
อ่าเป็นแนว romantic comedy ครับผม
ดูแล้วมันจะรู้สึกยังไงบ้างฟูไหมฟูเหมือนเรื่องเมื่อกี้ไหมเรื่องเมื่อกี้เขาเขาเคลมไปแล้วนะว่าเรื่องเขาจะฟูแน่นอน
อ่า ถ้าถ้าในนิยายนะครับที่ผมอ่านมาก็คือในแต่ละตอนเนี่ยจะอ่าแพทกับก้องเนี่ยก็คือแบบจะเจอกันบ่อยมากๆเลยแล้วก็จะมีฉากแบบแต่ละฉากให้แบบลุ้นกันเฮ้ยจะแบบอะไรกันหนึ่งสองสามสี่อะไรเงี้ย
อ่า
อันนี้คือต่อย
อันนี้ยังพูดไม่ได้
เฮ้ย
อันนี้
นะครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
คือต่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ต่อยใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
จริงๆเรื่องเราเป็นยังไงอ่ะเป็นเดือนแต่ละคณะ
เป็นเดือนของอ่าอ่า
ขนาด
วิศวะวิศวะ
วิศคณะวิศวกรรมศาสตร์กับสถาปัตย์ครับผม ซึ่งอ่าเขาจะมาประกวดดาวเดือนมหาวิทยาลัย ซึ่งวันตอนนั้นเนี่ยแพทแพทได้ชนะการประกวดครับ แต่ว่ากล้องกล้องจะไม่ชนะเพราะว่ากล้องกับบ้านจน แต่แพทอะบ้านรวยอ่ากล้องก็เลยแค้นแค้นมาก ก็เลยแบบไม่เคยไม่ชอบคนรวย
เออ
ครับ แต่แพท
ก็คือแบบมีอคติกับ
ใช่
ใช่อคติกับคนรวยแบบว่าคนรวยทำอะไรก็ถูกไปหมดไงครับ
เราแหละ
แล้วก็แพทก็เลยแบบ แต่แพทอะไม่รู้ว่ากล้องอะเกลียดเรื่องเกลียดแพทเรื่องนี้ แพทก็พยายามเข้าหาครับ พยายามเข้าหากล้องเรื่อยๆจนแบบเอ่อจนกล้องเนี่ยก็ก็เผลอมีใจมาคิดอะไรกับแพทนะครับ แต่ว่าเรื่องจะเป็นยังไงในซีรีส์นะครับยังไงฝากติดตามด้วย
ในเรื่องมันมีเขาเรียกว่ามีฉาก
แนะนำนะ
love scene อะไร
มีแน่นอน
คิดว่าเรื่องเราจะสู้เรื่องอื่นได้ไหม
สุดๆ บอกเลยว่า
สุดๆ
จริงเหรอ
อุ๊ยจริงผมว่าสู้ได้
ต้องรอดูนะคะ
มีการันตีคนเดียว
คือผมอ่านผมยังจิกหมอนเลยอ่ะอ๋อ
โซ่แส้กุญแจมือ
เราเห็นว่าเราพูดเก่งนะจริงๆเราพูดเก่งนะทำไมเรามายืนตรงนี้เราไม่เก่งอะลูกเออ
เออ
เจ็บคอครับ
ไหนลองเคลมหน่อย
เขาเขินครับเขาเขินพี่
ไหนลองพูดหน่อยที่เขาขายเยอะแล้วนะให้เขาขายอย่างเดียวได้เลยช่วย
อ่ะขายหน่อยขายหน่อย
เออค่ะค่ะ
ก็
เออเป็นยังไง
รู้สึกยังไงบ้าง
มันแซ่บยังไงอะ
รู้สึกยังไง
ทำไมแฟนๆถึงไม่ควรพลาดเรื่องนี้
เออ
ผมไม่รู้อ่ะฝากติดตามผมด้วยได้ไหม
ทำไมถึงไม่ควรพลาด เพราะเราแสดงด้วยหรือเปล่า
ผมแสดงเป็นเรื่องแรก
เป็นเรื่องแรกของน้องด้วย
อ่
เรื่องแรก
ครับ
าทั้งสองคนด้วยใช่ไหม
ครับใช่
ใช่
อ่ะฝากถึงแฟนๆหน่อยเดี๋ยวรอติดตามอะไรยังไงบ้างลูก
อ่ะฝาก
ฮาโลสักหน่อย
ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมจะพยายามให้เต็มที่ครับ
ครับ
ฝากติดตามผลงานด้วยครับ
ยังไงก็ฝากติดตาม TrueMoon The Series นะครับ เดือนหลงเดือนนะครับ ถ้าไม่แน่ใจถ้ามีผิดพลาดก็ประมาณปลายปีนี้นะครับ ทางช่องไหนก็ฝากติดตามที่ Star Hunter Entertainment นะครับผมทุกช่องทางเลยนะครับตาตาอ่าครับ
อ่ะ insert รูปโบกไม้โบกมือได้ค่ะขยับ
บ๊ายบาย ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณด้วยนะครับ
ยืนยิ้มอย่างเดียวเลย